สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok Origin ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเพิ่มเติมนะครับ ในรายละเอียดของระบบ ใหม่นะครับที่ใช้เพิ่มคุณสมบัติหรือความสามารถของตัวละคร ที่ชื่อว่า Imprint Stamp นะครับวงเล็บอันนี้เป็นชื่อชั่วคราวนะครับ เอ่อมันจะมีแนวทางในการ เพิ่มคุณสมบัติอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไป ดูพร้อมกันนะครับ
เติมเงินภายในเกม Ragnarok Origin เติมที่ไหน เติมอย่างไร เราขอแนะนำ ให้ เติมกับ ร้านค้า Elastic Shop ราคาสบายกระเป๋า ถูกกว่าเติมเอง มีการันตีจากลูกค้าที่เคยใช้บริการ และ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการ refund แน่นอน ร้าน Elastic Shop เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมง ถึงเที่ยงคืน ติดต่อขอใช้บริการได้ที่ Facebook ไลน์ ร้านค้านี้ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาทำความรู้จักก่อนว่าไอ้ตัว Imprint Stamp เนี่ยมันคืออะไรนะครับ Imprint Stamp เนี่ย นะมันก็จะเป็น ระบบการเพิ่มคุณสมบัติใหม่ของตัวละครนะครับตามที่ผมอธิบายเบื้องต้น ไว้ในครั้งก่อนแล้วนะครับอันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ โดยเราจะต้องหาตัว rune stone เหล่านี้นะครับ นะ เพื่อมาปลดล็อกแล้วก็ทำการเพิ่มคุณสมบัติหรือเพิ่มระดับเลเวลนะครับของตัว rune stone นะครับ บาง rune ก็จะมีระดับเลเวลสูงสุดถึง สี่สิบห้า สี่สิบหก บาง rune ก็จะมีสูงสุดถึง ระดับ สามสิบหก เท่านั้นนะครับนะ มันก็จะมี rune ทั่วไปนะครับ rune stone ทั่วไปแล้วก็ rune stone ประจำอาชีพนะครับนะ ซึ่งการหา rune stone นี้อ่ะเพื่อนๆก็ ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆได้นะครับผม อธิบายไว้หมดแล้วนะ ทีนี้นะครับ เรามาดู คำแนะนำนะครับในการใช้งานตัว rune stone ของอาชีพกันดีกว่านะครับว่า มันจะมีข้อแนะนำตรงไหนอย่างไรนะครับ ก็เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าตัว Imprint Stamp ตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดที่ตรงสมุดนะครับไอคอนสมุดข้าง ข้างกราฟแท่งมากดเข้าไปนะครับมันก็จะมีการ แสดงข้อมูลนะครับที่เป็นไกด์เบื้องต้นนะครับนะ สำหรับอันนี้นะครับก็จะเป็นของอาชีพ wizard ในสายต่างๆนะครับตั้งแต่สาย Meteor สาย Gravity นะครับแล้วก็สาย Magic Catcher นะครับ ซึ่ง ถ้าดูทั่วๆไปแบบนี้นะครับดูแบบง่ายๆนะ ตัว rune stone ทุกอันมันจะเหมือนกันหมดเลยนะครับดังนั้น ของอาชีพ wizard เนี่ยคือ ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรเยอะนะครับคือจะเล่นสายไหนก็ ใช้ rune stone เซตเดียวกันนะครับนะนอกจากเพื่อนๆจะไปเปลี่ยน ตามความชอบของตัวเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคุณสมบัติที่มีการแนะนำไว้นะครับว่าแต่ละ rune stone เนี่ย มันเพิ่ม ความสามารถอะไรให้กับ ตัวละครในสายอาชีพที่เราเล่นอยู่บ้างนะครับ ในส่วนของ rune stone นะครับ ของ wizard นะครับทั้งสามสายนะ ที่ทีมงานแนะนำไว้เราก็เริ่มมาดูกันเลยนะครับตั้งแต่อันแรกเลยนะครับ rune stone ที่เป็นสีแดงนะครับคุณสมบัติของมันก็คือจะจะเรียกเรียกดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับ เรียกดาบศักดิ์สิทธิ์ห้าเล่มนะครับจากท้องฟ้านะ ลงมาโจมตี ศัตรูหรือโจมตีเป้าหมายนะครับ โดยที่นะ ดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ละอันเนี่ยนะ จะสร้างความเสียหาย หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้นะครับก็ดูในวงเล็บนะ มันจะเกิดจาก พลังโจมตีกายภาพนะครับพลังโจมตีทางกายภาพแล้วก็ พลังโจมตีเวทมนต์นะครับเพื่อสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายนะครับ โดย การโจมตีนี้นะครับ จะ เป็นการโจมตีแบบ ไร้ค่านะครับเพื่อสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายนะ Rune Stone ถัดมานะครับก็จะเป็น Rune Stone ของอาชีพ Wizard นะครับเราก็มาดูคุณสมบัติของมันกันนะ ก็คือว่า เมื่อเราสร้างความเสียหายเวทมนต์นะครับให้กับเป้าหมายเนี่ยนะ ตัวละครเรานะครับจะได้รับการเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้นะครับ ต่อมานะก็คือว่าเราตัวละครเราสร้างความเสียหายด้วยเวทมนต์ นะครับกับเป้าหมายทุกๆยี่สิบครั้งนะครับ นะ มันก็จะไปเพิ่มนะครับ ไปเพิ่ม การสร้างความเสียหายด้วยเวทมนต์นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเวลาสองวินาทีนะครับ รูนลำดับต่อมานะครับ คุณสมบัติของรูนตัวนี้นะครับเมื่อ ก่อให้เกิดการสร้างความเสียหายนะครับ มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ จะใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นนะ มาเพิ่ม Max เอช พี สูงสุดนะครับ ของตัวเรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าการเพิ่ม เอช พี สูงสุดนั้นนะ ไม่ควรเกิน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้งานก็คือตัวเรานะครับ โดยมันจะมีวงเล็บต่อท้ายว่าที่ไม่เกินสูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะ คำนวณจากพลังโจมตีทางกายภาพกับพลังโจมตีเวทมนต์นะครับ Rune Stone อันถัดมานะครับ คุณสมบัติของมันก็จะบอกว่า เมื่อ เอช พี ของตัวละครเราสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะลดความเสียหายที่ได้รับจากเป้าหมายลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ จะลด ความเสียหายที่ได้รับอีก สามสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในระยะเวลา สิบ วินาที ถัดไปนะครับนะ โดยเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ ก็จะ ใช้งาน นะครับ ทุกทุกสามสิบวินาทีนะ รูนถัดมานะครับคุณสมบัติของมันนะก็จะบอกว่าเมื่อ เราสร้างความเสียหายนะครับ ตัวเราจะได้รับเอฟเฟกต์ของสถานะ Battle Brave นะครับ ภายในระยะเวลาหนึ่งวินาทีนะครับและสามารถใช้งานซ้ำสูงสุดได้สิบครั้งนะครับ โดยรายละเอียดของสถานะ Battle Brave หรือ เอฟเฟกต์ นะครับ มันก็จะบอกว่า เมื่อ เราได้รับ เอฟเฟกต์ ของสถานะ Battle Brave ครบ สูงสุดสิบครั้งแล้วนะครับ มันก็จะทำให้ เพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลาห้าวินาทีนะครับ โดยที่ในช่วงระยะเวลาที่ตัวเราได้รับเอฟเฟกต์หรือสถานะ Battle Brave เนี่ยนะครับ เราก็ จะ ไม่ได้รับเอฟเฟกต์ซ้ำซ้อนแล้วนะครับผมนะ Rune Stone สุดท้ายนะครับของ อาชีพ Wizard นะครับนะสำหรับผู้สายนะครับ สำหรับ Rune Stone ตัวนี้นะครับ รายละเอียดมันก็จะบอกว่าเมื่อ เมื่อตัวเรานะครับกำจัดหรือฆ่าเป้าหมายนะ เอ่อจะได้รับเอฟเฟกต์ Soul Harvest นะครับนะ ซึ่งเอฟเฟกต์ของ Soul Harvest นี้นะครับจะลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและเพิ่ม พลังโจมตีเวทมนต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ โดยระยะเวลา cooldown ของเอฟเฟกต์ตัว Soul Harvest นี้นะครับ จะอยู่ที่ สิบ วินาทีนะครับ สำหรับ คุณสมบัตินะครับของ rune ต่างๆนะครับที่ แนะนำกันในวันนี้ก็จะเป็นข้อมูลไกด์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับนะ หากมีของอาชีพอื่นเพิ่มเติมนะครับเราก็จะนำมา แนะนำแล้วก็นำมาเสนอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับและกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับข้อมูล Ragnarok Origin นะครับในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ